สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live เช้าวันนี้วันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม วันนี้ถ้าเราดูเหตุการณ์สัปดาห์นี้ในเอเชียมีหลายเรื่องที่ร้อนร้อนพอสมควรทีเดียว แน่นอนอันดับหนึ่งเลย คือการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน นัดพิเศษที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเด็นคือสงครามไทยกัมพูชาครับ ดังนั้นจึงเป็นที่จับตากันอย่างกว้างขวาง ว่าการพบปะกันจะสามารถนำไปสู่ข้อเสนอหรือข้อตกลง หรือจุดเริ่มต้นของการเจรจาระหว่างไทยกัมพูชาเพื่อยุติศึกสงครามหรือไม่ เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ 15 ของสงครามไทยกัมพูชาแล้วครับ เมื่อวานนี้ก็ยังมีการสู้รบ ยังมีการอพยพ และยังมีความเคลื่อนไหวทางทหารอยู่ ดังนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าการทูตจะสามารถระงับสงครามได้รวดเร็วปานนั้น แต่อาเซียนก็ย่อมต้องแสดงบทบาท และประธานอาเซียนซึ่งปีนี้จะจบในสิ้นเดือนนี้ไม่กี่วันจากนี้ไปแล้ว นายกอันวาอิบราฮิมมาเลเซียจึงพยายามที่จะเร่งสตรีมก่อนที่จะส่งไม้ต่อไปให้ประธานอาเซียนหมุนเวียนฟิลิปปินส์ครับ ในวันที่ 1 มกราที่จะถึงนี่แหละ บทบาทของอันวาเราจึงเห็นมีความกระตือรือร้น เราก็จะดูว่าประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นั้นจะเข้ามาจับประเด็นเรื่องไทยกัมพูชาอย่างไร ในภาวะที่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์มีความระหองระแหงกันอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันฟิลิปปินส์ก็อยู่ใกล้ชิดกับสหรัฐพอสมควร คุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้วบอกว่าจะไปร่วมการประชุมที่กัวลาลัมเปอร์วันนี้ เราก็จับตาดูว่ารัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาพรักสุคนจะไปร่วมด้วยหรือไม่ และจะมีข้อเสนออย่างไร ฉะนั้นในสัปดาห์เปิดมาปั๊บเนี่ยเฉพาะในเอเชียก็จะเห็นเรื่องใหญ่ นอกจากเรื่องไทยกัมพูชาอาเซียนแล้ว ก็ยังจะมีการลงมติว่าด้วยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของญี่ปุ่นโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์ที่กำลังจะเริ่มกลับมาใหม่หรือไม่ เป็นการลงมติ ซึ่งเป็นการลงมติในสภาท้องถิ่นนิเอกตะ คอยดูว่าบริษัทเทปโก้ซึ่งเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ ขอที่จะเริ่มเดินเครื่องใหม่ ภายในวันที่ 20 มกรานี้จะสำเร็จหรือไม่อย่างไร เพราะว่า โรงไฟฟ้า Tokyo Electric Power แห่งนี้เป็นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทีเดียว ขณะเดียวกัน ก็มีประเด็นเรื่อง 28 ธันวานี้จะมีการเลือกตั้งครับ เลือกตั้งของพม่ารัฐบาลทหารพม่าจัดเลือกตั้ง ซึ่งคอยดูว่าแล้วมันจะเป็นไปได้ไหม ว่าการเลือกตั้งนี้จะเกิดขึ้น ก็บอกเป็นเฟสแรกนะครับ เราก็ต้องดูว่าเฟสแรกนี้มันจะนำไปสู่การ ที่จะทำให้มีการเลือกตั้งที่ผู้คนจะยอมรับไม่ว่า มันคือ การเลือกตั้งที่สะอาดบริสุทธิ์ fair free and fair ได้จริงๆหรือ ก็ถือว่าเพื่อนบ้านเราทางฝั่งตะวันตกนั้นมีความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งทั้งๆที่ยืนอยู่ในภาวะสงครามกลางเมือง เพื่อนบ้านเราทางตะวันออกก็ยังเปิดศึกสงครามกับเราเพื่อนบ้านทางตะวันตกของเราก็มีศึกสงครามเรื่องสแกมเมอร์ ที่ฝ่ายจีน ก็ มีความร้อนรนที่จะต้องเชิญชวนทั้งไทยพม่า และประเทศใกล้เคียงมาร่วมมือกันปราบเหล่าสแกมเมอร์ฝั่งเมียวดี และขณะเดียวกันหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขกระทรวง ความมั่นคงสาธารณะนั้นก็มา ด้วยตัวเองมาประสานงานที่นี่แล้วก็ชี้ไปว่าสแกมเมอร์นั้นมีส่วนโยงใยกับรัฐการเมืองในกัมพูชาด้วย ดังนั้นสัปดาห์นี้ในเอเชียเนี่ยข่าวเด่นก็คือหนึ่งเลยครับประเทศไทยเราอยู่ในข่าว กัวลาลัมเปอร์ครับประชุมวันนี้เริ่มต้น2 วัน เพื่อแสวงหาข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชาเจรจากันเคร่งเครียดสหรัฐและจีนเรียกร้องให้ลดระดับความขัดแย้งและขอให้นำไปสู่การหยุดยิงด้วย ขณะเดียวกันข่าวสัปดาห์นี้ที่เราจับตาดูสนามบินใหม่มุมไบเปิดครับ มุมไบ International Navi Mumbai International เปิดให้บริการสนามบินใหม่เปิด 25 ธันวานี้แล้วครับพร้อมสำหรับเที่ยวบิน อินดิโก้และ Air India Express จะเริ่มบินจากที่นั่น การเลือกตั้งที่เมียนมาเริ่มลงคะแนน 28 ธันวาเลือกตั้ง เป็นที่ถกเถียงกันว่า จะ สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนจริงหรือ ฝ่ายค้าน ของพม่าก็ถูกจำกัดครับโดยเฉพาะพรรค NLD ขององซานซูยียังถูกแบนอยู่ ขณะเดียวกันลูกชายองซานซูจีเพิ่งออกมาตั้งคำถาม เมื่อไม่กี่วันก่อนว่าไม่มีข่าวคราวเลยเกี่ยวกับคุณแม่ที่ติดคุกอยู่หรือถูกจำจองอยู่ เผลอๆจะเสียชีวิตแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำให้ทางกองทัพพม่าต้องออกแถลงข่าวว่าองซานซูจียังมีชีวิตอยู่แน่นอนอ้าวนี่ คือข่าวคราวสัปดาห์นี้ที่น่าวิเคราะห์น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งอาจารย์เอ สัปดาห์นี้เตรียมทีม ที่จะติดตามข่าวสารเรื่องทั้งสัปดาห์เอเชียอย่างลุ่มลึกแล้วยังครับอาจารย์เอครับ
สัปดาห์สุดท้ายของปี 2568 โอ้โห
อืม
เอเชียนี่เรียกได้ว่ากำลังจะปิดฉากลงอย่างร้อนระอุเลยครับ
อืม
ในการวิเคราะห์สรุปภาพรวมของเราวันนี้
อืม
เราจะมาดูกันว่าเรื่องร้อนๆ ทั้งความขัดแย้งชายแดน วิกฤตการเงิน และคำตัดสินคดีประวัติศาสตร์ มันมาบรรจบกันได้ยังไง และจะกำหนดทิศทางของภูมิภาคเราไปทางไหนกันแน่ เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า คือต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเปิดฉากมาก็เจอเรื่องหนักๆเลย มันมีเงาของความขัดแย้งปกคลุมอยู่ โดยเฉพาะความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา เรื่องนี้แหละครับที่ทำให้บรรยากาศมันดูเร่งด่วนไปทั้งภูมิภาคเลย เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ
อืม
เราจะไม่ได้มานั่งไล่ดูเหตุการณ์ทีละอย่าง แต่เราจะมาวิเคราะห์ผ่าน 5 ประเด็นหลักๆ ที่มันเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันครับ โอเคครับ ประเด็นแรกเลยมาดูภาพรวมกันก่อนว่าสัปดาห์สุดท้ายของปีเนี่ยมันมีอะไรอัดแน่นรออยู่บ้าง ดูจากไทม์ไลน์นี้สิครับ ตั้งแต่วันจันทร์เลยนะ มีทั้งประชุมวิกฤตอาเซียน มีโหวตหุ้นกู้ไชน่าวันเค ลากยาวไปถึงวันอาทิตย์ที่มีการเลือกตั้งในเมียนมา โอ้โห คือมันเริ่มจากเรื่องการทูต ไปจบที่เรื่องการเมืองที่ยังไม่แน่นอน เรียกได้ว่าทุกวันเนี่ยมีแต่เรื่องใหญ่ๆ ทั้งเศรษฐกิจการเมือง ที่รับรองเลยว่าจะส่งผลกระทบไปอีกยาวๆ แน่ๆครับ เอาละครับมาดูกันที่จุดแรกเลย จุดวาบไฟของภูมิภาคที่ความตึงเครียดมันกำลังปะทุขึ้นมา ไม่ว่าจะการใช้กำลังหรือการตัดสินใจทางการเมืองที่มัน เปราะบางเหลือเกิน สาเหตุที่อาเซียนต้องมาประชุมฉุกเฉินกันในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่มันรุนแรงขึ้นมาหลายสัปดาห์แล้ว และที่น่ากังวลคือ มันไม่ได้กระทบแค่ชีวิตคนนะครับ แต่มันลามไปถึงเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจอย่างการท่องเที่ยวด้วย โดยเฉพาะการโจมตีทางอากาศที่ไปใกล้กับนครวัดเนี่ย อันนี้น่าเป็นห่วงมากครับ แล้วภาพนี้มันสะท้อนความย้อนแย้งของภูมิภาคเราได้ชัดเจนสุดๆเลยครับ คือดูสิครับ ฟากหนึ่งเนี่ยที่กัวลาลัมเปอร์ นักการทูตนั่งโต๊ะคุยกันเพื่อจะหาทางลดความตึงเครียด แต่อีกฟากหนึ่งที่เมียนมาการเลือกตั้งที่ใครๆก็ตั้งคำถาม มันกำลังเดินหน้าต่อไป ท่ามกลางสงครามกลางเมืองที่ยังไม่จบสิ้น มันเหมือนกับเดินกันไปคนละทางเลย ทีนี้จากสนามรบจริง เราย้ายมาดูสนามรบในห้องประชุมกันบ้างครับ เพราะแรงกดดันทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลย เดิมพันมันสูงมาก เป็นเงินระดับพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และจุดที่ทุกคนในวงการอสังหากำลังจับตามองแบบไม่กระพริบเลยก็คือ China Vanke ครับ บริษัทอสังหายักษ์ใหญ่ของรัฐที่ตอนนี้กำลังเจอพายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำ 284 ล้านดอลลาร์ นี่แหละครับตัวเลขที่กำลังเป็นชะตากรรมของวันเคเลย คือเขากำลังจะโหวตกันวันจันทร์นี้ว่าจะยอมให้วันเคเลื่อนจ่ายหนี้ก้อนนี้ออกไปก่อนไหม ถ้าไม่ผ่านนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ เพราะมันคือการผิดนัดชำระหนี้ที่อาจจะลามไปทั้งระบบได้เลย แล้วคำถามคือ จะทำได้ไหม เพราะเงื่อนไขมันโหดมากครับ แวนเคต้องได้เสียงสนับสนุนจากผู้ถือหุ้นกู้ถึง 90%เลยนะ ถึงจะยอมให้เลื่อนจ่ายหนี้ได้ โอ้โห 90%นี่คือสูงมาก ทำให้เรื่องนี้มันบีบหัวใจคนทั้งวงการอสังหาจีนเลย ต้องลุ้นกันจนนาทีสุดท้ายจริง ๆ
ในขณะเดียวกันข้ามฝั่งมาที่ญี่ปุ่นบ้างครับ ความกดดันทั้งหมดตอนนี้ไปอยู่ที่ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นเลย หลังจากที่เพิ่งตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยไปนะ ตลาดก็เลยรอฟังใจจดใจจ่อเลยครับว่า สุนทรพจน์ครั้งนี้เนี่ยเขาจะพูดอะไร จะส่งสัญญาณอะไรออกมาเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้หรือเปล่า
โอเคครับ จากเรื่องระดับภูมิภาคมา zoom in ดูเรื่องในแต่ละประเทศกันบ้างดีกว่า ซึ่งแต่ละที่ก็มีทางแยกสำคัญที่ต้องตัดสินใจ เป็นการตัดสินใจที่จะกำหนดอนาคตของประเทศตัวเองเลย ที่อินเดียเนี่ยเราจะเห็นภาพที่มันย้อนแย้งกันแบบสุดๆเลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยมีการเปิดตัวสนามบินใหม่นาวิมุมไบที่ใหญ่โตมโหฬารมาก แต่อีกด้านหนึ่งสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอย่างอินดิโกกลับเจอปัญหาบริการหยุดชะงักครั้งใหญ่ ยังไม่นับรวมโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกเมื่อต้นปีอีก มันเป็นภาพของความทะเยอทะยานที่สวนทางกับความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ส่วนที่ญี่ปุ่นก็มีเรื่องใหญ่เหมือนกันครับ แต่เป็นเรื่องพลังงาน เขากำลังจะปลุกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้กลับมาเดินเครื่องอีกครั้ง แต่ขั้นตอนมันก็ไม่ง่ายนะครับ ต้องผ่านการโหวตจากสภาจังหวัดก่อนในวันจันทร์ แล้ว TEPCO ถึงจะไปยื่นเรื่องต่อได้ โดยตั้งเป้าว่าจะกลับมาเปิดให้ได้วันที่ 20 มกราคม ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะ นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนนโยบายพลังงานของญี่ปุ่นครั้งสำคัญเลย กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างครับ นอกจากเรื่องร้อนๆที่ชายแดนแล้ว การเมืองในประเทศก็กำลังจะเข้าสู่โหมดใหม่เหมือนกัน เพราะวันเสาร์นี้จะเริ่มเปิดรับสมัครเลือกตั้งทั่วไปแล้วครับ ถือเป็นการเริ่มต้นนับถอยหลัง สู่บทใหม่ทางการเมืองของไทยอย่างเป็นทางการเลย และแล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ เป็นบทสรุปที่คนทั้งภูมิภาครอคอยมานานแสนนาน วันพิพากษาสำหรับอดีตผู้นำในคดีที่เรียกได้ว่าอื้อฉาวที่สุดคดีหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงคดี 1MDB ของอดีตนายกนาจิบราซักแห่งมาเลเซีย หลังจากสู้คดีกันมา 7 ปีเต็มๆ วันศุกร์นี้แหละครับ คือวันตัดสิน ข้อหาก็หนักมาก ทั้งใช้อำนาจในทางมิชอบ ทั้งฟอกเงิน เกี่ยวข้องกับเงินที่หายไปจากกองทุน 1MDB ตัวเลขนี่คือมหาศาลมากนะครับ ประมาณ 540 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นพอเรามองภาพรวมทั้งหมดของสัปดาห์สุดท้ายแห่งปี
2568 ที่มีทั้งความขัดแย้ง บททดสอบทางเศรษฐกิจ และคำตัดสินครั้งประวัติศาสตร์ มันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนของความวุ่นวายที่กำลังจะมาถึง หรือจริงๆ แล้วมันคือเมล็ดพันธุ์ของการเริ่มต้นใหม่สำหรับปี 2569 กันแน่ และนี่คือทั้งหมดครับสำหรับการวิเคราะห์สรุปสถานการณ์ในสัปดาห์นี้ ขอบคุณที่ติดตาม Suthichai live
ใช่เลยครับ เช้านี้เราเกาะติดเรื่องที่จะเกิดในเอเชีย แต่ทั้งโลกเราก็ต้องจับตาดูเหมือนกัน ทั้งโลกนี้เราก็ต้องดูสงครามยูเครนครับ ว่าการเจรจายุติสันติภาพนั้นไปถึงไหนเป็นไปได้ไหม ประธานาธิบดีทรัมป์จะยอมลดลาวาศอกเซเลนสกี้จะยอมหรือไม่อย่างไร ขณะเดียวกันต้องจับตาดูเวเนซุเอลาครับสหรัฐก็ยึดเรือขนน้ำมันลำที่สองที่ได้ออกจากท่าเวเนซุเอลา นี่มาจากกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิ Department of Homeland Security เป็นครั้งที่สองในเดือนนี้แล้วครับ ที่เรือที่ขนน้ำมันถูกยึดตรงชายฝั่งเวเนซุเอลา มาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ว่าเขากำลังจะสั่ง blockade กำลังสั่งปิดล้อมเรือรถหรือเรือขนน้ำมันของที่ออกจากหรือเข้าหรือออกจากเวเนซุเอลา เพราะว่าได้ประกาศคว่ำบาตร ฉะนั้นเรือขนน้ำมันไม่ว่าจะเข้าหรือออกจากเวเนซุเอลาจะถูกสกัด ถูกล็อกและถูกยึดถูกจับ เวเนซุเอลาประกาศว่า <coughs> การกระทำของรัฐบาลสหรัฐเช่นนี้ ถือเป็นการกระทำแบบโจร นี่ถือว่าเป็นการจับตัวประกัน ก่อนหน้านี้ <coughs> ผู้นำเวเนซุเอลา <coughs> มาดูโรบอกว่าการกระทำของประธานาธิบดีทรัมป์นั้นคือการขโมยทรัพยากรธรรมชาติของเวเนซุเอลาต่อหน้าต่อตา รัฐบาลเวเนซุเอลาประกาศออกแถลงการณ์เลยว่าการกระทำเยี่ยงนี้ของสหรัฐนั้นจะไม่มีการปล่อยให้ลอยนวล เราจะต้องตอบโต้อย่างสาหัส และจะยื่นเรื่องกับคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ และองค์กรระหว่างประเทศและรัฐบาลทั่วโลก ปฏิบัติการประเภทไปยึดเรือน้ำมันของสหรัฐนั้นเนี่ยนำโดย US Coast Guard ครับ หน่วยลาดตระเวนชายฝั่ง คล้ายๆกับปฏิบัติการที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และเรือนี้ก็จะถูกยึดโดยทีมปฏิบัติการพิเศษ และมันเกิดขึ้นในน่านน้ำสากลแทนที่ถูกยึดมา นี่เป็น เหตุการณ์ที่เราต้องจับตาดูว่ามันจะนำไปสู่ความรุนแรงหนักหน่วงอย่างไร ประธานาธิบดีเวเนซุเอลา นิโคลัส มาดูโร ถูกทรัมป์กล่าวหาว่าเป็นผู้นำรัฐบาลก่อการร้าย และมีกลุ่มยาเสพติด ที่ทรัมป์ถือว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายเช่นเดียวกัน โดยที่ใช้คำว่า ทรัมป์กล่าวหารัฐบาลมาดูโรว่าได้ขโมยน้ำมันของอเมริกา และเอาเงินนั้นไปสนับสนุนกิจกรรมค้ายาเสพติด การก่อการร้าย การค้ามนุษย์ ฆาตกรรม และการจับตัวประกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบโลกที่ผ่านมาสัปดาห์นี้ จึงต้องจับตาดูเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ว่าจะนำไปสู่อะไรบ้าง ติดตามกันครับ วันนี้ผมนำเรื่องราวมาปูทางเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้ติดตามข่าว จับตาไปที่กัวลาลัมเปอร์ การเจรจาหรือการประชุมนัดพิเศษของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน เกี่ยวกับสงครามไทยกัมพูชาจะนำไปสู่อะไร และจะมีการเผชิญหน้าระหว่างไทยกัมพูชาที่นั่นหรือไม่ ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกสจะรับไม้ต่อจากนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย จะมีการเปลี่ยนแปลงในท่าทีของประธานอาเซียนต่อสงครามไทยกัมพูชาหรือไม่ เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีอันวาก็ต่อสายมาคุยครับ แกขึ้นข้อความเลย แกบอกว่าได้ต่อสายมาคุยกับนายกอนุทินของไทย นายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชา และเรียกร้องให้มีการพยายามเจรจา โดยบอกว่าขอให้ใช้ปัญญา ความใจเย็น และความยับยั้งชั่งใจ เพื่อจะหาทางออกที่จะสุขุมคัมภีรภาพ นี่คือสถานการณ์ของข่าวของสัปดาห์นี้ในเอเชียและระดับโลก วันจันทร์ที่ 22 ธันวาคมครับ ติดตามกันทั้งวันนะครับ ทันทีที่มีข่าวใหญ่ข่าวสำคัญที่ต้องวิเคราะห์กัน ผมจะตัดเข้ามาใน Suthichai live แห่งนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดี